โอเคครับเพื่อนๆเรามาต่อกันคลิปที่2เลยนะครับ ผมได้เปลี่ยนไดโอดไปแล้วนะ เปลี่ยนไดโอดไปแล้วแล้วทีนี้ผมก็จะมาประกอบ
ใส่ใจตัวเองและคนที่คุณรัก
น็อต5 ตัวเหมือนเดิมนะครับใส่น็อตลงไป
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีส่วนประกอบสำคัญ สารสกัดมะระขี้นก สารสกัดพริกไทยดำ สารสกัดเขียหาอัลฟาไอเอ แมกนีเซียมและชาโครเมียม วิตามิน B12 มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ตามปกติของระบบภูมิคุ้มกันแคปซูลเป็นซอฟต์เจลเมี่ยงธัญพืชสารสกัดมะระขี้นกใน1แคปซูลเทียบเท่าสารสกัดมะระขี้นกสดถึง 125 มิลลิกรัม
เสียบสายเข้าไปสายเส้นนี้ไปเลี้ยงหลอด backlight ข้างในจอนะครับเพื่อนๆเนี่ย จุดนี้ จุดที่ผมเปลี่ยนไดโอดเนี่ยมันจะออกมานี้ ไปเลี้ยงหลอด backlight ที่ ข้างในจอ
โทรเลย 028169925 ระยะเวลาโปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ 1 กันยายน 2567 ถึง 31 ธันวาคม 2567 มีจำกัด
เอา เอ้ย สับเข้าอีกแล้ว เสียบแพรจอ เสียบสาย
โคราชคุณผู้ชมครับมีลุงกับหลาน
ลำโพง
คนไปหาหมอกันที่โรงพยาบาลนะฮะระหว่างที่ไป
แล้วก็
ไปเจอกระเป๋าอีกใบหนึ่งตกอยู่แต่สิ่งที่สองคนนี้ทำคือหยิบกระเป๋าไปเลยคุณผู้ชมไม่ตามหาเจ้าของไม่แจ้งตำรวจด้วยนะฮะแต่
สายตัวนี้
กลายเป็นว่า กลายเป็นโจรเข้าไปลักทรัพย์ตามไปถึงที่เลยคุณผู้ชม
แล้วก็เสียบสวิตช์นะครับ
สองคนนี้ครับก็คือชื่อว่านายสุพรอายุ60 ปีและหลาน
ทดสอบดูเช็คดูว่าเรา
ลุงกับหลานคุณผู้ชม
บกพร่องตรงไหนหรือเปล่า
หลังจากที่ทั้งคู่เนี่ยมีการไปที่โรงพยาบาลพิมายหลังจากนั้นไปเจอกระเป๋าใบหนึ่งตกอยู่และภายในกระเป๋านะฮะมีทั้งเงินสดมีทั้งไอโฟน
เสียบตรงไหนที่เรายังไม่ได้เสียบหรือเปล่า โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบไฟนะครับเพื่อนๆเนี่ย
ด้วย ก็พยายามจะหาตามหาอยู่นะฮะแต่สุดท้ายตามไม่เจอวิธีการของเขาเลยใช้
เสียบไฟ
เปิดไฟไปคุณผู้ชมครับ หลังจากว่าเคสโทรศัพท์ไหนจนสุดท้ายมีการประสานตำรวจนะฮะเพื่อไปจับกลุ่มทั้งคู่แต่ทีนี้ตอนที่ตำรวจมีการจับกลุ่มคุณผู้ชมครับทั้งคู่รับสารภาพบอกว่าหลังจากได้กระเป๋าไปแล้วเอาโทรศัพท์มือถือไปที่ร้านโทรศัพท์เลยเพื่อ
เดี๋ยวผมก็จะวัดดู ว่าไฟมันออกกี่โวลต์ เอานะครับ
ก่อน
ทดสอบดูแล้วไม่มีอะไรแล้วก็เสียบเลย
การลักขโมย
1 2 3
รับสารภาพเพราะ
แล้วกดรีโมทนะครับ
กระเป๋าพร้อมกับโทรศัพท์มือถือแล้วเกิดความโลภขึ้นมาก็เลยก่อเหตุไปแบบนี้
กดแล้ว แสงติดไหม
ที่เขามีคนไปแจ้งความเมื่อวานเราเป็นกระเป๋ามีค่าเขาไม่ยอมรับโทรศัพท์โทรศัพท์มา เขาไม่ให้ร้าน
หลอด black light ไม่ติดนะ
รับว่า
ไอ้ชิบหายเอ้ย พักปลั๊กตัวบนออก
ตามกฎหมายตามขั้นตอนต่อไปนะฮะ
ลืม
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดว่า บริสุทธิ์ใจสุจริตเก็บไว้ได้1 ปีทำทรัพย์สินนี้จะตกเป็นของเขาเอง
ถูกต้องแต่วิธีการคือถ้าเก็บได้แล้วเนี่ยคือ
ก็ต้องไปให้ตำรวจก่อน
คุณต้องไปตำรวจไปตามหาเจ้าของก่อน
ใช่
ลืมเสียบปลั๊กข้างบน
ไม่อย่างนั้นก็โดนข้อหา
หน้ามันถึงไม่มีไฟไป
คุณผู้ชมไปดูคดี
เอาใหม่ครับ
ค่ะมีเรื่องมาเตือนกันการที่เราคุย
1 2 3 อ้าวเสียบแล้ว
ช่วงนี้นอกจากเราไม่แชร์เตือน
เปิดรีโมทครับ
เด็กคนนี้อายุ4 ขวบ
1 2 3เปิดแล้ว
ค่ะ
<coughs> หลอด black light ติดไหม
เรื่องการของน้องกำลังพูดคุยคุณแม่ก่อนไป
หลอด black light ไม่ติดไฟมาป่ะ ไฟมานะครับ แต่หลอด black light ไม่ติด หลอด black light ติดแล้วครับเพื่อนๆ
อายุ 12 ปีนะคะครู
ติดสว่างโล่เลยนะครับ
ไม่คุณแม่สบายใจ
ไม่ดับแล้วนะครับ
น้องตกหลังคา
หลอด black light ติดแล้วไม่ดับแล้วครับ
เดียวก็เจ็บหนักเหมือนกันนะคะ
โอเค
อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งในซอยมาบยายเลีย 9
โอเคครับหลอด black light ติดแล้วครับเพื่อนๆทีนี้เราก็จะ
ดูตาม แล้ว
มาดูกัน
ชาวบ้านแล้วก็กู้ภัยสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานพัทยาช่วยกันปฐมพยาบาลให้นะคะแล้วก็พาน้องส่งโรงพยาบาลที่น้องเนี่ย
มาประกอบกันครับ
น้องแอลกอฮอล์สุดท้าย
อันดับแรกเราก็ถอดตัวนี้ออกก่อน
แล้วก็มีรอยถลอกที่ขาด้วยนี่เป็นภาพที่กู้ภัยเขา
ถอดตัวนี้ออก
บอกว่าแรก บอกแล้วก็พยายามช่วยเหลือกัน
ถอดตัวนี้ออกก่อนนะครับเดี๋ยวเราก็ไปประกอบ อันดับที่สองเราก็จะประกอบตัวนี้นะครับตัวนี้
พยาบาลเบื้องต้นแล้วก็พาน้องส่งโรงพยาบาลนะคะทีนี้จากการสอบถามน้องบอกว่าขณะที่พยายามจะเอื้อมหยิบรองเท้า
ไฟ
น้องลงของป่าตรงหลังคาแล้วมันพลาดตกทะลุหลังคามาจุดนี้คุณผู้ชมแล้วกระแทกพื้นเต็มๆยังโชคดีนะคะไม่ได้อยู่คนเดียวมีคนเห็นแล้วก็รีบช่วยน้องได้น้องบอกว่า
ใส่ตัวนี้นะครับ ถอดตัวนี้ก่อน เพราะว่าเราต้องไล่
โต้อยู่พักคนเดียวนี่คืออีกกลุ่มหนึ่งนะเด็ก12อยู่คนเดียวไม่ปลอดภัยเท่าไหร่ยังไงอาจจะต้องหาคนมาช่วยดูแลนะคะคุณผู้ชมเห็นภาพ
ติดกาว น็อตตัวนี้เป็นน็อตเกลียวหยาบนะครับเกลียวหยาบก็สองตัวนี้ที่เราถอดวางเอาไว้
ว่าเบื้องต้น ปลอดภัยผู้ปกครองอาจต้องหาคนมาดูแลน้องอย่างใกล้ชิดเด็ก12ยังเด็กเกินไปที่จะปล่อยให้อยู่
เปิดประตูที่จะลงที่อังกฤษของอเมริกาด้วย
ประกอบเสร็จจอแตกก็เป็นเรื่องเลยนะเนี่ย
ที่สนใจนะฮะอ่ะคุณผู้ชมครับไปดูเรื่องนี้ดี25กันหน่อยดีกว่าใครที่เริ่มมองหา
ทำเสร็จออกมาจอเสียแล้วโอ้โห
แล้วโดยเฉพาะ
วุ่นเลย
เล็กเนี่ยเขาหายากมากๆเลย
ค่ะ
วันนี้มีตัวช่วยดีๆมาฝากนะฮะกับแว่นตาที่ใหญ่ไว้ดีอย่างนั่นเองและมาพร้อม
ไล่สาย
โปรโมชั่นดีๆด้วยติดตามพร้อมกันกับ
เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ทุกอย่างจะดีขึ้นเมื่อใหญ่ขึ้นค่ะอ่านง่ายเข้าใจง่ายกันพลาดกันเหนียวแล้ววันนี้โปรดีกว่าทุกครั้งค่ะคุณผู้ชมค่ะต้อนรับเข้าสู่นี้ดี25นะคะ
ครับ
วันนี้จะดีกว่าไหมถ้ามองอะไรแล้วมันใหญ่ขึ้นนะ เล่นลายเช็คลายแล้วมันใหญ่ขึ้นอ่านกันพลาดกันเหนียวนะ หรือแม้กระทั่งการดูวันแบบหมดอายุเนาะการดูข้อบ่งชี้คำเตือนการใช้ยาใด ๆนะคะ วันนี้ขยายให้ใหญ่ขึ้นค่ะเพื่อการความสามารถนะคะวันนี้สามารถขยายได้ถึง 160% เลยนะคะเขาบอกว่าวันนี้
โอเคแล้วก็ตัวนี้นะครับตัวนี้
หลายคน แบบช่วงนี้เนาะดูมือถือ
พวกนี้นะ
เลย มันชัดเจนขึ้นแบบนี้นะเนี่ย
นี่ครับ
จะได้ขยายได้ถึง 160% ฉะนั้น
ตัวนี้ มันจะอยู่ก่อนหรืออยู่หลัง
จะไม่ต้องเพ่งให้ตาล้าให้ตาเมื่อยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพอมันเป็นทรงนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะดูใช้ให้ดูนิดนึงวันนี้พอมันเป็นทรงนี้เราสามารถใส่พระไปได้เลยอะค่ะ
ไม่แน่ใจเลย
นะไม่ต้องกลัวว่าจะล้าจะฝนเข็มต่างๆหรือแม้แต่โคมที่นะคะเขาเรียกว่าของวงของพระใดๆทำได้ วันนี้สะดวกมากและอีกอย่างค่ะวันนี้ทูดิจิทัลจัดโปรโมชั่นพิเศษมาให้ปกตินะคุณผู้ชมขาปกติ1อันเนี่ยนะคะ ตัวแว่น
น่าจะอยู่ที่หลังนะตัวนี้
แว่นขยายออกมาคือแบบนี้
น่าจะอยู่ที่หลัง
600 บาทวันนี้4อัน อันแล้วยังไม่พอค่ะแถมตัวครีเอทีฟให้ด้วยนะคะเป็น
เอาตัวนี้ใส่ก่อน
นะคะแล้วก็มีกระเป๋าเติมเนาะเอาไปไว้แบบว่าของได้เลย ของ สวยแบบชัดๆและก็ ข้อมือสวยๆค่ะ อีกหนึ่งเรือนแบบนี้ขออนุญาตคว้าแบรนด์ให้ทั้งหมดทั้งมวล 999 บาทราคาเต็มเลยนะคะ คนที่ซื้อไปลูกค้าที่ซื้อไปเนี่ยบอกรีวิวกับรถใช้ดีมาก
โอเคครับ เสียบสาย
มากนะคะและใช้แบบดู iPad ดูมือถือดูได้สบายตาเลยเพราะนอกจากจะขยายแล้ว ยังป้องกันสายตาเราจากแสงสีฟ้าได้ด้วยนะคะย้ำค่ะโปร
โอเคครับเสียบสายแล้วก็
02 816 9925 02 816 9925 นี่โปรพิเศษค่ะ
ใส่ฝาครอบตัวนี้ลงไป
พอโปรโมชั่นนะคะคุณผู้ชมค่ะคือรุ่นนี้นะคะเขาให้คือทรง
โอเคครับได้ที่แล้วเราก็
วัสดุที่ค่อนข้างเหนียวและแข็งแรงมากๆแบบ
ยึดน็อต ตัวนี้เป็นน็อตเกลียวหยาบนะครับตัวนี้มีตัวเดียวที่เป็นเกลียวหยาบ
บางหนักและก็เหนียวแน่นมากใส่ปุ๊บขยายปั๊บนะคะและตรงว่า
ตัวนี้นะ เอ้ยไม่ใช่นี่เกลียวละเอียด ตัวนี้เกลียวหยาบ เฮ้ยเกลียวละเอียด
ครอบได้ด้วยจะสน
มีเกลียวหยาบโอ้นี่
จะ พกจะของใส่ที่มองจะหยิบของชิ้นเล็กๆน้อยๆจ้องนาฬิกาไม่ต้องกลัว
น็อตเกลียวหยาบตรงนี้
ยัง UV 400 แบบนี้นะคะและ
เหลือก็เป็นเกลียวละเอียดนะครับ
คุณผู้ชมลองดูว่าถ้าเรามองว่าตาเปล่าอย่างดูทางมือถืออะคุณพ่อคุณแม่
ไป ใส่เข้าไป
ดูมือถือแบบนี้นะคะแล้วดูจอทั้งวันเลยเพ่งอ่านไลน์แชทไลน์เนี่ยแสงสีฟ้าทำร้ายตาเราโดยตรงเลยคุณพ่อบอกว่าไม่เป็นไรใส่แว่นที่มีอยู่ที่บ้านก็ได้ใส่แว่นแล้วอ่านไปแว่นทั่วไปปกตินะถ้าเป็นแว่นที่จะเป็นแล้วก็สีฟ้ามันเป็นแบบนี้คุณผู้ชม แต่ว่าตัว True Vision ของเราคุณผู้ชมแม่ให้ดูแบบนี้ตัว True Vision ของเราถ้าใส่ไปแบบนี้นะคะเขาปกป้องสายตาเราจากแสงสีฟ้าได้ด้วยเห็นไหมปกป้องสายตาเราจากแสงสีฟ้าด้วยแต่ถ้าโดนแสงสีฟ้าจะเป็นยังไงถ้าเด็กที่ไม่มี True Vision ของเรา
ไม่ลง
เลย
ไม่ตรงรู
ที่เขาใส่
ตรงรูก็ย้ายใหม่
ใส่ได้มือถือได้ใส่
ตัวนี้ตัวเล็กอยู่ด้านหลัง
ลองได้นะคะ
ตัวพวกนี้ อยู่ด้านล่าง
เขากว่าค่ะ
ตัวนี้ตัวใหญ่อยู่ตรงนี้นะครับ
ได้แว่นแพ็คคู่ของเราหนึ่งอันแถมตัวที่เป็นไฟฉายให้ไปด้วยนะคะ4
ตัวนี้
ชิ้นทำให้หารกันลงตัวกระเป๋าคาดอกอีกหนึ่งค่ะอันนี้เท่ๆเลยอันนี้เท่ให้ด้วยและนาฬิกาแถมเพิ่มให้นะคะตอนนี้นะคะ
ด้านนี้ไม่มีน็อตนะทางด้านนี้ไม่มีน็อตนะ
9 บาท
มีน็อตอยู่แค่ตรงนี้นะครับ
ฟรีเก็บเงินปลายทางโทรมาที่ 028179925 เบอร์ขึ้นให้ที่หน้าจอแล้วนะ
แล้วก็ น็อต ข้างหลังข้างๆตรงนี้อีก
028179925 หรือสแกน QR code ทีเนี้ยหลายๆคนนะเล่นมือถือทั้งวันเลยนะคะเล่นแท็บเล็ตทั้งวันเลยแล้วก็คอยเพ่งคอยอะไรแบบนี้ไม่ต้องเพ่งเลยอ่านไปแบบสบายๆตาได้เลยค่ะฉะนั้นจะมองเห็นชัดเจนเพราะขยายได้ใหญ่ถึง 160% ใหญ่มากนะคะแล้วก็พอไม่เพ่งปุ๊บเราก็ลดภาวะตาล้าตาพร่าและถ้าคุณแม่พื้นที่นะหรือคุณพ่อมีแว่นสายตาอยู่แล้วใส่ทับไปได้เลยตัวนี้นะคะไม่ต้องไปปรับเลนส์ใหม่นะคะตัวนี้ย้ำว่าวันนี้ที่จัดให้คือมีของแถมให้จุกๆของแถมอันนี้ไฟฉายอันนี้เป็นคลิปอีกเป็นแบบคลิปออนเป็นคลิปใส่ได้นะคะใส่ได้พิเศษถ้าของคุณพ่อที่ไปแบบว่าถ้าจะดูตอนกลางค่ำกลางคืนจะส่องพระจะดูนาฬิกาซ่อมใดๆอันนี้ตำรวจแถมให้4 ชิ้นใส่กับแว่นแบบครบขากันพอดีพูดเลยวันนี้มูให้ทันเพราะปกติตัวนี้ True Vision ไม่ได้แถมเยอะขนาดนี้วันนี้ก็เลยมาแถมเพิ่มให้นี่คือครั้งแรกที่แถมให้จุกๆแบบนี้นะคะคุณผู้ชม20
โอเคครับ แล้วก็เลื่อนมาใส่เรื่อยๆนะครับ
เซตสุดท้ายค่ะโทรมา 028179925 มีคุณพ่อมีคุณแม่หรือท่านมีใส่เองได้เลย
เลื่อนมาใส่เรื่อยๆจนครบนะครับ
มีเก็บเงินปลายทางมีแค่ของแถม ใส่แว่นตาพอใส่แว่นตาพอสายตาสั้นโทรมาเลยที่ 028179925 ได้แว่นขยายไป4 อันค่ะตัวไฟฉายคลิปออนให้อีก4 ชิ้นกับของ1นาฬิกา งานนี้บอกให้ข้างหลังนะคะวันนี้ขอ เราออกนะของเนี้ยเราออกค่าสั่งไม่ทันแต่วันนี้ตอนโปรเอาไปเลยค่ะให้ครบทั้งหมดนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ999 บาท 999 บาทคุณผู้ชมค่ะเนี่ยอยากให้ดูนะตัวนี้เอาแว่นของเราคุณผู้ชมเห็นไหม และที่ดีตรงนี้อีกทีหนึ่งว่าป้องกันเราป้องกันดวงตาเราจากแสงสีฟ้าด้วย ตาก็ดีเลยนะไม่ต้องมองแสงเลยใช้ได้เลยยิ่งดีเลยเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมถ้าเป็นไม่เป็นอะไรเลยแต่ถ้าไม่มีแว่นโดนมือถือไปมองไม่เห็นเลยคุณผู้ชม ทำลายดวงตาเราแบบนี้นะคะฉะนั้นวันนี้ขยายด้วยนะคะใหญ่ยิ่งขึ้น save สายตาเรา save ดวงตาเราจากแว่นจากแสงสีฟ้าด้วยทั้งหมดนี้999 บาทบอกมา 026179929 ย้ำค่ะวันนี้แถมเพิ่มเป็นนาฬิกาแว่นไปอีกไฟฉายอีกหนึ่งกระเป๋าอีกหนึ่งนาฬิกาอีกหนึ่งนะคะ
โอเคครับ
02817
เดี๋ยวเราก็ใส่ขานะ
ย้ำเบอร์หรือสแกน QR code ของเรานี้ไปส่งฟรี
โอ้ยใส่น็อตตรงนี้ก่อน น็อต
ปลายทางนะคะทั้งหมด
ด้านล่างนี้ก่อน3ตัว
999 บาท 028179929 ค่ะคุณผู้ชมค่ะกันต่อค่ะ
คุณผู้ชมครับกลับมาดูความฮอตของเจ้าหมูเด้งกันดีกว่านะฮะฮอตขนาดไหนถึงขั้นว่านักร้องดังจาก Los Angeles มาถึงที่ไทยแล้ว
ค่ะ
ยังต้องมาดูความน่ารักของเจ้าหมูเด้งเลยและล่าสุดออกมานะฮะ
R ซ้าย R R ไหน R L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  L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 
ไม่ในเรื่อง
L ไหน L
ผ่านทางปกติแล้วเพราะว่าใช้คอในการเงยถังเลยนะฮะแล้วก็กินไปแบบนี้คือหลายคนถึงขั้นแซวเลยบอกว่ากินจนลืมขาตัวเองหรือเปล่าเนี่ย
L ขวา นี่ L
ของอาหารสูงไปว่านิสัยอาหารแต่ก็ยังเด็ก
ก็เลยแบบจับแม่ไงแต่ว่า
ค่ะ
ขาอ่อนขาอ่อนเลยนะฮะแต่ว่า เนี่ย บอกเลยนะครับว่าความฮอตของหมูเด้งนะฮะเพราะว่ามีนักร้องดังอย่างวงเลดี้เพิ่งมีการเปิดคอนเสิร์ตที่ประเทศไทยไปเข้ามาดูความน่ารักของเจ้าหมูเด้งมานะฮะมีคนมาโพสต์เลยบอกว่าน้องบอกเลยว่าโอ้มาดูหมูเด้งที่บอกเลยจะมานะแดดร้อนกลางปีช่วงเช้า8 โมง และคนก็เยอะเหมือนกัน นักร้องเขามาจากแท้นะในอินสตาแกรมส่วนตัวเนี่ยชี้แจงบอกว่าหมูเด้ง is mine to thank นะฮะ she is beautiful she is fresh นั่นเอง
ค่ะ
ออกแซวเยอะแยะมากมายเลยนะ
ขนาดนั้น
ใช่ แต่ว่า ท่านบอกเลยว่า ถ้าเกิดแล้วเอาค่าที่จ่ายไปเนี่ยมาซื้อต่อเครื่องดื่มหมูเด้งเหมือนเดิม
ก็ดีแล้วไงคะเงินจะได้หมุนเวียนไงใช่ไหมเนี่ยดังร้านที่วงมาดีหมูเด้ง
ฮอตจริงๆไม่มีใครเกินเขาเลยนะฮะสำหรับหมูเด้งนะฮะ
ค่ะ
ไม่น่าใช่นะเพื่อน
เอาละครับคุณผู้ชมครับส่วนวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับเราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ตกยังไงวะ
เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ไม่น่าใช่ แล้วทำไมไม่บอก RL ใส่ขาผิด ใส่ผิดขา ถูกแล้วทีนี้ ถูกแล้วจ้า มันน่าออกแล้ว โอเคครับ ใส่น็อตครบทุกตัวแล้วนะ น็อตครบทุกตัวแล้ว น็อตครบทุกตัวแล้วนี่ ตัวนี้ก็ใส่แล้วตัวนี้ใส่ ทีนี้เราก็จะมาดู กันครับว่าแสงมันออกยังไง วิธียกยังไง ยกนี้ นะ
สีด
วิธียกนะ เสียบปลั๊กมันครับเสียบปลั๊ก เสียบปลั๊กไฟก่อน ปึ๊บ ครับ เสียบปลั๊กไฟก่อน เราก็จะมาดู รีโมทที่ไหนรีโมท ดูนะครับแสงออกโลโก้ออกแจ่ม ไม่แตกครับ สวยงาม โอเค ปิด โอเคนะครับไม่แตก สวยงามทีนี้เรา ไม่รู้ว่ามันอยู่ระบบไหนต้องโทรไปถามเจ้าของเขาก่อนนะ ว่าเขาใช้ระบบอะไร HDMI หรือว่าช่อง AV โอเคครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็คงจะจบลงเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมขอตัวโทรไปหาลูกค้าก่อนให้ลูกค้ามาช่วยยกเพราะว่าผม ขาพิการ มันใหญ่เกินยกไม่ไหวนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็คงจะไปเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆเจอกันคลิปใหม่ ใครเห็นคลิปนี้ก็กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้หน่อยนะครับเพื่อนๆทุกคน จะได้มีแรง กำลังใจทำคลิปต่อไปให้เพื่อนๆช่างทุกคนได้ชมกันนะครับไปแล้วจ้าช่างบ้านนอกช่างหอยครับ บ๊ายบาย